สวัสดีค่ะพบช่อง อิ่มเอม TV นะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ
ส้ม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 
เอ๊ะ เอ๊ะ แปลกๆ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลอะไรคะเนี่ย
ฮาโลวีนค่ะ
อ่า ก็ใกล้ฮาโลวีนแล้วเนาะดูซิว่า
ใช่
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน ค่อยๆเปิดดื้อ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 โอ้ย เห็นแล้วน้องฟักทอง
ใช
น้อง่ฮาโลวีนเหรอ
ใช่เป็นลาบูบูฮาโลวีน
อ่า
น่ารักมาก
ฮาลาบูบู ลาบูบู รุ่น
<laughs> รูปแบบฮาโลีวีนใช
ฮาโลว นใช่ไหมจาก Pop Mart
่ <coughs> คือแบบ
น้องเป็นไงบ้างเนี่ย
คือสีขนน้องจะแตกต่างจากตัวอื่น คือสีมันจะมีความแบบน้ำตาลแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบเหมือน brown sugar ใช่สีน้ำตาลแบบอารมณ์นั้นเลย
อืม
คือมันจะไม่แบบเหมือนอันนั้นที่มันจะมีความแบบจืดชืดแต่นี้จะมีความแบบสีสันมันจะมาเต็มหน่อย
แล้วก็ตัวพุงเป็นฟักทองใช่ไหม
ใช่ น่ารักมากแบบ
กลมๆเลยนะ
กลมๆใหญ่ๆ
อ่า
แล้วก็แบบมีหัวกะโหลกตรงนี้ซึ่งเป็นเพื่อนเขาเอง
อ่า อ่า
แล้วก็แบบชอบตรงที่เขามีเก็บ detail ดีมาก
อืมความละเอียดเนาะ
เนี่ยแบบ หน้ามีไฮไลท์มีกระเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
อ่านี่นี่นี่เป็นแบบสีส้ม
ขนคือแบบดูดีอะ
ๆ อ่า ก็เหมาะกับช่วงเทศกาลฮาโลว
ไปห้อยกันได้
ี น สามารถไปห้อยเล่นได้เนาะ ก็ลองหากันดูเนาะ กับ
ตัว
POPMART แต่ช่วงนี้แปลว่าน่าจะหายากแล้วนะ
หายาก
หายากขึ้นแล้วนะ ก็ต้องลองดูเนาะว่ายังมีอยู่หรือเปล่า โอเค ก็ อ่า ฝากมาไว้ให้ดูน้องกันช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีนกับลาบูบู โอเค
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ